ศึกษาต่อได้ ต้องบริหารต้องจัดการทำไมต้องมีว่าสามีต้องปฏิบัติต่อภรรยาอย่างนี้ทำไมภรรยาต้องปฏิบัติต่อสามีอย่างนี้อย่างนี้ ทำไมพรหมจรรย์หรือว่าการประพฤติปฏิบัติที่ถูกต้องทำไมต้องบัญญัติอะไรเยอะแยะเหลือเกิน ก็เพราะว่ามันเป็นทุกข์มันต้องบริหารให้มันดีไม่อย่างนั้นมันจะทุกข์หนักกว่าเดิม ต้องบริหารมันเหนื่อยถ้าเราทำตามนี้ได้เราจะรู้ว่ามันเหนื่อยมาก เราจะอยากเอาไหมอย่างนี้ ไม่อยากเอานะ ลูกที่ดีต้องทำหน้าที่ต่อบิดามารดาอย่างนี้เราก็ทำบริหาร มันก็จะดีดี ทำอย่างดีแล้วเราจะไม่อยากเป็นลูกใครอีกแล้วเพราะมันเหนื่อย มันเหนื่อย มันเป็นทุกข์ไงเพราะว่าพรหมจรรย์ยืนอยู่บนพื้นฐานของทุกข์ ท่านไปอ่านดูสิภรรยาต้องทำหน้าที่ต่อสามีอย่างนี้ตื่นก่อนนอนที่หลังอะไรเงี้ยโอ้ท่านทำไปดิทำแล้วดีนะดีมากแต่ท่านจะไม่อยากมีสามีอีกแล้ว แน่นอนเลย เนี่ยทำเอาเนี่ยนี่มันดีอย่างนี้นะพรหมจรรย์เนี่ย ท่านจะเห็นว่ามีข้อปฏิบัติที่อย่างโน้นอย่างนี้โอ้มันเหนื่อยมันต้องบริหารอะไรเยอะแยะไปหมด นี่มันสนุกอย่างนี้ถ้าเราเข้าใจ ก็จะเข้าใจว่าอ๋อพระองค์วางอันนี้เอาไว้ ให้เราบริหารแล้วก็ถ้าทำได้เนี่ยมันก็จะไม่ทุกข์มากแล้วมันก็จะได้สุขตามลำดับตามสมควรไปแก่พรหมจรรย์ที่คนทำได้ ถ้าทำไม่ได้หรือผิดจากพรหมจรรย์นี้มันก็ทุกข์เยอะหน่อย แต่ถ้าทำถูกต้อง มันก็สุขสบายแต่ว่าคนทำนี่จะเห็นว่ามันเป็นภาระเยอะต้องมาทำอย่างนี้วนเวียนจะไม่อยากเอาอีกแล้วเพราะเห็นว่ามันเป็นภาระจริงๆแล้วก็จะเป็นไปเพื่อปัญญาเพิ่มขึ้น ว่าไปแล้วคือ ตอนแรกอยู่กับมันก็เป็นสุขและเป็นไปเพื่อความพ้นไปแห่งทุกข์ทั้งปวงด้วยเนี่ยทำนองนี้นะ ท่านก็จะเข้าใจ คำสอนว่าทำไมจึงมีห้ามโน่นห้ามนี่ให้ทำนั่นทำนี่อะไรหลากหลายเยอะแยะเพราะวางอยู่บนเรื่องไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนทำไมต้องบังคับเรื่องโน้นเรื่องนี้สอนเรื่องนั้นเรื่องนี้เยอะแยะเพราะมันวางอยู่ตรงนี้แหละ วางอยู่บนนี้ ทำนองนี้นะครับ อ้าวสวัสดีแล้วนะครับ ยังเหลือเวลาอีก15 นาทีนะครับเพราะว่าท่านบอกว่าให้ถามใช่ไหม มีท่านไหนจะถามไหมครับ
กราบเรียนถาม กราบเรียนถามท่านอาจารย์นะคะว่า อิทัปปัจจยตากับปฏิจจสมุปบาทเนี่ยนะคะ มันเข้า เวลาที่ปฏิบัตินะคะ ที่เราดูกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยค่ะไม่ทราบว่ามันเข้า ตรงเวทนาใช่ไหมคะ
อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท นะอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทอันนี้ ก็เป็นสิ่งที่แสดงความไม่มีตัวตนแล้วก็แสดงความสืบเนื่องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย คนที่จะ เข้าใจความไม่มีตัวตนได้ดีที่สุดก็คือคนที่เข้าใจเรื่องอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทพระพุทธเจ้าจึงสรุปบอกว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมคำว่าเห็นธรรมคือเห็นความไม่มีตัวตนก็ธรรมะทั้งปวงมันไม่มีตัวตนฉะนั้นจะเห็นแบบไม่มีตัวตนจริงๆเป็นแต่ธรรมะเป็นแต่สภาวะสิ่งล้วนๆเนี่ย ก็จะต้องเห็นในแง่กระบวนการแห่งเหตุปัจจัยคล้ายๆเห็นเหมือน กระแสน้ำที่มันไหลไปไม่หยุดแล้วเราก็มองเห็นอ๋ออันนี้เป็นปรากฏการณ์อันหนึ่งในกระบวนการนี้นะนี่นะไม่มีตัวตนอะไรอยู่สักที่เลยอันนี้เรียกว่าเห็นธรรมแล้ว
อาจารย์คะ
ทำนองนี้นะ
คือ ถ้าในลักษณะ
ทีนี้ท่านถามว่า เวลาปฏิบัติเนี่ยเห็นปฏิจจสมุปบาทมันเห็นตรงไหน นะเห็นปฏิจจสมุปบาทนี้เห็นตรงไหนก็ได้ ขอให้เห็นในแง่เหตุในแง่ปัจจัยโดยปกติแล้วในตอนปฏิบัติตอนต้นๆนี้ ท่านจะให้เห็นตอนที่เวทนากับตัณหาและอุปาทาน เวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทานตรงนี้จะเห็นในแง่มุมได้ชัดเจนขึ้น หรือว่าตรงมีอุปาทานแล้วเกิดเจตนาจะทำเพื่อตน เกิดความรู้สึกเป็นตัวตนขึ้นเราเป็นนั่นเป็นนี่ขึ้นอันนี้ก็เห็นชัดเหมือนกัน ก็จะได้เห็นว่าความรู้สึกว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่ที่เกิดเป็นครั้งๆนั้นมันเกิดจากอำนาจอุปาทานเท่านั้นไม่ได้มีตัวจริงๆนะมันเกิดจากอำนาจอุปาทานถ้าท่านเห็นมันขึ้นมา โอ้นี่รู้สึกว่าเราเป็นนั่นรู้สึกว่าเราเป็นนี่ถ้ามองให้มันทะลุแล้วไอ้เราเนี่ยไม่มีจริงเรามองทะลุลงไปอ๋อมันเกิดจากอุปาทานยึดถือ เราก็จะเห็นมันอย่างนี้เรียกว่าเห็นปฏิจจสมุปบาทเห็นความไม่มีตัวตน หรือว่าเห็นความอยากความต้องการเกิดขึ้น แล้วมองทะลุเข้าไปในความอยากนั้นเห็นว่าเอ้ยความอยากความต้องการเนี่ยไม่ได้มีตัวตนอะไรมันเกิดจาก เวทนาคือความรู้สึก พอเกิดความรู้สึกอย่างนี้เลยอยากอย่างนี้แล้วเวทนาก็ไม่ใช่มีตัวตนอะไรมองทะลุเข้าไปแล้วก็เกิดจากผัสสะเป็นครั้งครั้งกระทบ เวทนาก็เป็นของลมๆแรงๆเท่านั้นเองอย่างนี้เรียกว่าเห็นปฏิจจสมุปบาทเห็นขนาดไหนก็ได้ ถ้าคนมีปัญญาเยอะนี่เขาจะมองทะลุจนกระทั่งเห็นรูปเห็นนามกายใจนี้เกิดจากอำนาจเหตุปัจจัยในอดีต มองลงไปนี่ร่างกายทั้งร่างเราเนี่ยที่มานั่งนั่งอยู่นี้อ๋อที่เรามานั่งนั่งอยู่นี้ได้ ก็เพราะกรรมในอดีตอย่างนี้คือเห็นสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณและนามรูปอันนี้มองให้ทะลุลงไปถ้ามองทะลุเข้าไปอีกก็เห็นอีกชัดขึ้นอีกว่า ไอ้ต่างๆที่เราได้มาเนี่ยมาเพราะความไม่รู้นั่นแหละ ความไม่รู้อวิชชา ตัณหากรรมในอดีตสังขารกรรมเก่าๆในอดีตนี่ ผลักกันมาเรื่อยๆทำงานกันมาเรื่อยๆเราก็จะมองเห็นอันนี้ก็คือ เห็นแบบใช้ปัญญามองไม่ใช่ใช้ตามองนะแต่ถ้าตอนแรกๆนี้ถ้าไม่มีปัญญามันก็จะมองไม่ทะลุอย่างนี้พอมองไม่ทะลุอย่างนี้ปกติท่านก็จะให้มองในแง่ผัสสะ คือกระทบอารมณ์แล้วก็สังเกตดูสิ ตากระทบรูปแล้วมีสังโยชน์มีกิเลสชนิดใดเกิดขึ้นบ้างจากตาและรูปกระทบกันนั้นลองมองดูสิต้องมองสังเกตดู สังเกตดูแล้วก็จะเห็น นะเกิดความรู้สึกเป็นตัวเป็นตนขึ้นเกิดเพราะความยึดถือชนิดไหนบ้าง ก็จะเห็น อันนี้คือในตอนปฏิบัติต้นๆก็จะอยู่ช่วง ผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานหรือว่าตอนชาติอย่างนี้นะ เห็นได้เท่าไหนก็ได้เท่านั้นไม่เป็นไร ถ้าเห็น ว่ามันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเกิดเป็นครั้งครั้งอันนี้ก็ถือว่าเห็นปฏิจจสมุปบาทแล้วเห็นไม่ต้องครบถ้วนสมบูรณ์ก็ได้ นะครับไม่ต้องครบ ถ้าไม่ต้องครบแล้วก็มีปัญญาพอที่จะยอมรับความจริงได้ว่าเป็นแต่ธรรมะที่อยู่ในรูปกระแสหรืออยู่ในรูปกระบวนการแห่งเหตุปัจจัย เท่านี้ก็เป็นพระโสดาบันแล้วถ้ายอมรับได้ถ้ายอมรับไม่ได้ ก็มันไม่ยอมรับ ก็ไปก่อน ก็เห็นไปก่อนจนกว่าจะยอมรับได้ว่าโอ้ มันอย่างนี้ แน่ๆเลยจะไปเอาสุขไปเอาดีไปเอาตัวตนนี่มันไม่ไหวแล้วไม่ได้แล้วมันต้องเห็นอย่างนี้นะครับอันนี้เรียกว่าเห็นปฏิจจสมุปบาท
อาจารย์แล้วอย่างปฏิบัติ บางส่วนแล้วสมมตินะคะ ว่าเขาได้พังคยานนะคะ มันเกี่ยวกับอนัตตาไหมคะ ก็ในเมื่อเห็นพังคยานแล้วมันก็ไม่มีอะไรแล้วมันก็
ได้
เป็นอนัตตาหรือเปล่า
โอ้อันนี้ท่านพูดถึงญาณนะ พรหมจรรย์ผมนี่เพิ่งเรียนอันที่สองเองนะ ท่านพูดเรื่องญาณแล้วนะเรื่องภังคญาณเรื่องอะไรนะ ถ้าการมีญาณมีปัญญานี่นะแค่ญาณอันที่หนึ่งเนี่ยปกติเขาจะเรียกญาณที่หนึ่งคือนามรูปปริเฉทญาณอันนี้ก็เรียกว่าเห็นอนัตตาแล้วเห็นความไม่มีตัวตนของรูปนาม คือเห็นว่าไอ้ตัวดูจิตนี่เป็นตัวหนึ่ง ส่วนตัวถูกดูคือรูปเนี่ยที่เดินไปเดินมาทำนั่นทำนี่เข้าห้องน้ำถ่ายอุจจาระปัสสาวะเป็นตัวหนึ่งไม่ใช่ตัวตนหรอกไอ้ตัวเรานี่มันโยนแยกเป็นสองข้างแล้ว มีตัวไม่รู้เรื่องกับตัวรู้เรื่อง อันนี้ก็เรียกว่าแยกรูปแยกนามอันนี้ก็เห็นอนัตตาแล้ว นะพอรู้จักเหตุรู้จักปัจจัยว่าจิตมันคิดอย่างนี้กายมันจึงไปทำอย่างนี้ มันรู้สึกอย่างนี้กระทบอารมณ์อย่างนี้จึงเกิดความคิดอย่างนี้ขึ้นจึงไปทำอย่างนี้ อันนี้ก็เรียกว่าปัจจยปริคหญาณเป็นญาณปัญญาอันนี้ก็เห็นปฏิจจสมุปบาทแล้ว แต่ยังไม่ชัดเจนเต็มที่ อย่างนี้นะครับ ทำนองนี้นะอันนี้ ก็พูดสำหรับคนเคยปฏิบัติหรือว่าเคยได้ญาณมาก็จะเข้าใจกัน นะครับมีเรื่องญาณอันนี้ปกติเขาพูดนิยมพูดในแง่ญาณ16นะทีนี้เราจะพูด หลายๆแบบก็ได้จะพูดในแง่ญาณ9บ้างญาณ10บ้างญาณอื่นๆบ้างก็ว่าไป นะแล้วแต่จะพูดนะครับแต่โดยทั่วไปในเมืองไทยเรา นิยมพูดญาณ16นะ ถ้าเห็นอนัตตาก็ญาณ1ก็เห็นแล้ว นามรูปปริเฉทญาณ ก็เห็นอนัตตาแล้วเพราะคำว่าญาณเนี่ยคือปัญญานี่คือเห็น อนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละจึงเรียกว่าญาณถ้าเห็นอันอื่นเขาเรียกไม่เรียกว่าญาณจริงๆในบาลีในคำสอนของพระพุทธเจ้าเห็นอันอื่นก็เรียกว่าญาณเหมือนกันนะ อย่างท่านฟังผมพูดฟังแล้วรู้เรื่องอย่างนี้ก็เรียกว่าได้ญาณเหมือนกัน แต่ว่าภาษาที่เราปฏิบัติธรรมเราจะไม่เรียกว่าได้ญาณ ที่เราปฏิบัติธรรมรู้เท่าทันจิตใจของตนเองเป็นผู้รู้จักงดเว้นทุจริตรู้จักละอายชั่วกลัวบาปอันนี้เขาก็เรียกว่าได้ญาณเหมือนกันนะ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่ว่าอาจจะเป็นญาณขั้นต่ำอยู่เขาเลยไม่นิยมเรียก นะแต่ว่าพระพุทธเจ้าก็เรียกเหมือนกัน <laughs> ทำนองนี้แต่ว่าพวกเราจะเรียกโดยส่วนใหญ่นู่นไปเรียกนู่นไปเรียก
อาจารย์ให้
นามรูปปริเฉทญาณเป็นต้นไป
อาจารย์คือ มีการปฏิบัติของอาจารย์บางท่านนะฮะ คือ ความเข้าใจของตัวเองนะฮะ ว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยคือเป็นสมถะ แล้วก็ แต่ว่าที่ที่ปฏิบัติเขาบอกว่าเป็นภังคญาณ ที่สอนมานะฮะ บอกว่าเป็นภังคญาณแต่นี้ก็อยากจะรู้ ตรงเนี้ยว่าถ้าเป็นภังคญาณจริงๆ การเห็นเนี่ยมันคงเห็นจะเป็นภังคญาณจริงๆแต่เรียนเข้าใจว่ามันเป็นสมถะ ที่ทำเป็นนิมิตเป็นไปได้ไหมที่ว่าคนที่ไม่มีความรู้เลยแล้วก็ไม่ได้ ปฏิบัติในแบบนี้เลยนะฮะแต่ว่าเป็นเห็นในสิ่งที่ สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็มันก็ไม่มีตัวตนที่ว่าอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นสมถะไหม หรือว่าจะเป็นภังคญาณจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ อันนี้ พูดเรื่องคนอื่นด้วย พูดเรื่องที่ดับไปแล้วด้วย
แต่ไม่ได้เอ่ยนะฮะไม่ได้เอ่ยว่าใครเลยนะฮะไม่เอ่ยของเรียนนี่จะไม่เอ่ยเพราะเรียนอาจารย์เยอะ
ไม่เป็นไรคือหมายถึงว่า ปกติเนี่ย ถ้าเราจะรู้เราก็ต้องรู้ด้วยตัวเองนะ รู้ด้วยตัวเองทีนี้ภังคญาณมันมีลักษณะอย่างนี้คือว่า เห็นนามรูปที่เกิดเพราะเหตุเพราะปัจจัยนั้นมันเกิดดับแต่ว่าสนใจเฉพาะตอนมันดับ เพราะตอนเกิดนี่เขารู้มันจนช่ำชองและชำนาญแล้ว อะไรเกิดก็ล้วนดับทั้งนั้นฉะนั้นจึงไปสนใจแต่ตอนดับตอนดับตอนดับเท่านั้น อย่างนี้ฉะนั้นมันจึงเร็วกว่าญาณอันอื่นๆเร็วกว่าญาณที่เป็นอุทยัพพยะ อุทยัพพยะนี่เขาสนใจตอนเกิดด้วยและก็ตอนดับด้วย ภังคะนี่จิตมันจะเปลี่ยนจุดสนใจมาสนใจเฉพาะตอนดับฉะนั้นมันจึงเห็นได้หลายอารมณ์กว่า เยอะกว่าเพราะว่าสนใจตอนดับ ถ้าสนใจตอนเกิดตอนดับเนี่ยถ้ามาสนใจตอนดับตอนดับก็ได้สองอารมณ์นะถ้าสนใจเกิดดับมันก็ อุทยัพพยะถ้าสนใจตอนดับก็ภังคะนะ สนใจนามรูปสิ่งที่ไม่มีตัวตนหรือสังขารนั่นแหละแต่สนใจตอนมันดับ นะสนใจสังขารนะไม่ใช่สนใจนิมิตนิมิตก็ เป็นอารมณ์ฝ่ายสมถะนะฝ่ายสมถะก็ไม่ใช่ไม่ดีนะฝ่ายสมถะก็ดีแต่ว่าเวลาเราพูดเราต้องพูดแยกว่าอันไหนมันเป็นสมถะอันไหนเป็นวิปัสสนามันไม่ใช่ไปรังเกียจสมถะนะ บางคนนี่ก็จะพูดวิปัสสนาในแง่มุมที่แหมพอพูดแล้วก็พูดออกทำนองรังเกียจสมถะอย่างนี้ก็ไม่ได้ อาจจะพูดถ้าแบบสมถะเนี่ยทั่วไปที่เขาทำกันบางทีก็อาจจะใช้อารมณ์นิมิตก็ได้อารมณ์นิมิตเนี่ยเป็นแบบสมถะจริงๆสมถะนี้ใช้อารมณ์นิมิตก็ได้ใช้อารมณ์ปรมัตถ์ธรรมดาก็ได้ใช้นามรูปธรรมดาก็ได้มีวิธีทำแต่ถ้าเป็นนิมิตแล้วคงจะเป็นสมถะอย่างเดียวถ้าเป็นได้ นะครับทีนี้ถ้าเป็นวิปัสสนาเนี่ยมันก็จะเห็น นามรูป นามรูปถ้าเห็นแบบนามรูปแยกกันนี่เป็นญาณชั้นต้นถ้าเป็นญาณชั้นสูงเนี่ยเขาจะไม่สนใจตัวนามรูปแต่สนใจไตรลักษณ์ของนามรูป สนใจไตรลักษณ์ ตอนสนใจไตรลักษณ์เนี่ยแบบรวบรวบเอาเนี่ย อันนี้เรียกว่าสัมมัสนะ สนใจตอนเกิดดับของสภาวะที่อยู่ตรงหน้าเรียกว่าอุทยัพพยะ สนใจแต่ตอนมันดับเรียกว่าภังคะ อันนี้ก็คือเห็นสภาวะที่เกิดตอนหน้าในปัจจุบันนั่นแหละสภาวะที่ปรากฏแก่ใจในตอนนั้นแต่ใจมันไปสนใจแต่ตอนดับ อันนี้เรียกว่าภังคะนะครับ ฉะนั้นถ้าผู้ปฏิบัติเห็นอย่างนี้ก็ชื่อว่า ได้มีความรู้เห็นบ่อยๆนี่ไม่ใช่ว่า จะเกิดญาณความรู้นะเห็นบ่อยๆจนมันยอมรับได้ว่าโอ้มีแต่ของดับอันนี้มีแต่ของดับมีแต่ของดับอันนี้จึงจะเรียกว่าภังคญาณคำว่าญาณนี่แปลว่าความรู้แต่ตอนฝึกนี่อาจจะยังไม่ได้ญาณก็ได้ ก็ฝึกฝึกไปจนกว่ายอมรับนะพอยอมรับมันก็จะเรียกว่าญาณ มีแต่ของดับของดับ อย่างนี้ทำนองนี้นะครับพอเห็นว่ามีแต่ของดับของดับมันก็ไม่อยากได้อะไรแล้วเพราะว่าก็เกิดมาแล้วมันก็ไม่ได้สนใจตอนเกิดสนใจตอนตาย ได้อะไรมาแล้วก็ไม่ได้สนใจตอนได้สนใจตอนเสียฉะนั้นมันจึง รู้สึกว่าจะเอาอะไรมาก็ไม่ได้ใจมันจึงน้อมไปทางนิพพานลูกเดียว ทำนองนี้เห็นโทษเห็นภัยก็จะมีญาณอันอื่นมารองรับต่อไป ทำนองนี้นะครับ นะฉะนั้นเวลาที่จะพูดเรื่องญาณอะไรต่างๆนี้ก็ต้องคล้ายๆกับคนนั้นต้องได้รับการปฏิบัติมาพอสมควรแล้วก็อาจารย์ที่สอนก็มีความรู้แล้วก็บอก แบบนี้แบบนี้เรียกว่าอย่างนี้อย่างนี้จริงๆไม่ต้องเรียกก็ได้เพราะว่าเรียกไปทั้งหมดมันก็เสื่อมอยู่ดี เสื่อมแล้วก็มาใหม่เสื่อมแล้วก็มาใหม่กลับไปกลับมาอยู่ดี ทำนองนี้นะครับก็ไม่เป็นไรแต่ว่าพวกเราโดยทั่วไปชอบเรียกกันนะชอบเรียกกัน ชอบเรียกนะครับ ก็คล้ายๆเรียกเป็นกำลังใจบ้างอะไรบ้างแต่ว่า ก็ดีเหมือนกันได้ญาณโน้นญาณนี้แต่ว่าญาณโลกิยะมันเสื่อมได้หมดนะครับโดยเฉพาะญาณที่เราทำขึ้นก็คือเราอยู่ในห้องแลบมาในห้องแลบทำมันก็ได้เหมือนกันนะมันก็ทำมันก็ได้เพราะเหตุปัจจัยมันพร้อมหมด ทำได้พอออกมาข้างนอกไม่รู้จะอยู่หรือเปล่ามัน เหตุปัจจัยมันเปลี่ยนนะทีนี้มันก็ต้องอยู่ที่ท่านบริหารเอาแล้วก็ฝึกเอา ถ้าฝึกจนได้ทุกที่แล้วก็เป็นชีวิตประจำวันเนี่ยนี่ดีสุด จนกระทั่งจะมีปัญญาได้ นะครับไม่ใช่ว่าตอนอยู่ ห้องแล้วมันไม่ได้มันได้จริงๆนะเพราะว่าท่านบังคับหรือว่าวางกรอบในการปฏิบัติวางเหตุปัจจัยให้มันถูกนะใจมันสะอาดปลอดโปร่งนี่ มันไม่มีนิวรณ์นะพอไม่มีนิวรณ์มองชัดนะพอมองชัดมันก็มีปัญญาแต่ปัญญามันไม่ถึงจุดพอจะข้ามได้ พอข้ามไม่ได้ปั๊บมันก็เสื่อมมันโดยธรรมชาติพอออกมาข้างนอกเหตุปัจจัยไม่พร้อมเหมือนเดิมแล้ว มีกิเลสเข้ามานิวรณ์เข้ามาเรื่องโน้นเรื่องนี้กระทบเยอะ ใจรักษาความสงบอย่างนั้นไม่ได้มันก็ หายไปเลยก็ได้แล้วแต่ นะครับแต่ว่าถ้าใครเคยได้ก็เอาไว้ภูมิใจก็ได้นะครับ ภูมิใจเล่นๆไปได้แล้วก็เสื่อมได้แล้วก็เสื่อมนะ ญาณพวกนี้มันได้เสื่อมๆนะจนกว่าจะได้มรรคญาณนั่นแหละจึงจะเลิกเสื่อม นะครับ เอาละหมดเวลาแล้ว